ที่จังหวัดกระบี่มีภาพนี้เป็นภาพระทึกเนื่องจากว่าตำรวจน้ำเนี่ยฮะกระโดดขึ้นจากน้ำขึ้นมาบนฝั่งขึ้นรถสามล้อไล่จับเด็กเรือที่ไปลักลอบค้ายาเออมีภาพนี้ให้ดูนะครับท่านผู้ชมฮะดูนะครับ บริเวณนะฮะท่าเรือนะครับอยู่ที่ท่าเทียบเรือมารีนามีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ นี่นะครับ อยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ นะจับภาพนะจับภาพนี้นะนะครับมาแล้วนี่มาแล้วนะครับวิ่งมาผู้ก่อเหตุวิ่งมา
เออ
ขึ้นจากเรือเนี่ยวิ่งมาดูจากภาพ ทีนี้ก็จะมีตำรวจน้ำ นะฮะขึ้นมาจากน้ำ แล้วก็วิ่งไล่กวดเลยอ้าวผู้ก่อเหตุวิ่งก่อนระวังรถชนนะระวังระวังระวังนะวิ่งวิ่งวัดล้อไปตำรวจเนี่ยมาแล้วเน่ตำรวจนี่มาแล้วไปทางไหนเหรอนี่มากันสามนายเลยเป็นตำรวจน้ำนะขึ้นจากเรือขึ้นบนฝั่งนะฮะกระโดดขึ้นเนี่ยสามล้อเออนี่รถพ่วงอ่าไปอีกนายหนึ่งวิ่งอยู่
โอ้ อือฮึ อืม อุ๊ย
นะครับอีกนายหนึ่งนะขึ้นสามล้อไปไปตามจับนี่นะฮะไปตามจับ เขาบอกว่านี่นะฮะเด็กเรือคนที่วิ่งหนีเนี่ยนะไหวตัวทันเนี่ยวิ่งหนีแล้วก็บุบวิ่งไปที่บริเวณศาลากลางจังหวัดกระบี่ นี่นะครับทีนี้ตำรวจก็ตามไปตามไปส่วนคนที่วิ่งมาทันก็กระโดดขึ้นสามล้อหมายถึงตำรวจนะก็ไปจับผู้ต้องหาได้สำเร็จเลยนี่จะไปไหนเหรอนี่นะครับตรวจค้นในตัวพบของกลางเป็นยาบ้าเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเนี่ยแปดสิบ เม็ด น้อยซะที่ไหน
อืม
นี่นะครับเหตุเกิดเมื่อวันที่หกสิงหาที่ผ่านมาเวลาประมาณสักแปดโมงเศษๆเอาตัวมาตรวจค้นนะฮะและก็ตรวจค้นกระเป๋า ผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพนะฮะสุดท้ายก็เลยแจ้งข้อหาเนี่ยขายยาเสพติดนะฮะนี่นะฮะทีนี้เขาก็บอกว่าไอ้คนที่ที่ที่วิ่งหนีเนี่ยเป็นใคร เขาบอกว่านี่ฮะเด็กเรือฮะอยู่บนเรือนั่นแหละแต่ว่ามาลักลอบขายยาที่ท่าเรือมารีนานะครับตำรวจเนี่ยเขาสืบทราบและเขาก็สกัดทางน้ำก่อนเขารู้อยู่ว่าคนคนนี้มันอยู่ในเรือ พอไอ้เจ้าตัวเนี่ยมันรู้ปั๊บมันไหวตัวกระโดดขึ้นจากเรือขึ้นฝั่งแล้ววิ่งหลบหนีสุดท้ายหนีไม่รอดฮะตำรวจวิ่งให้ให้โอกาสวิ่งหนีก่อนสักพักหนึ่ง
อื้อฮือ
นะเขาก็ตามอยู่แล้วก็วิ่งไล่จับแล้วก็รวบตัวเอาไว้ได้
เออสุดท้ายก็โดนจับได้อยู่ดีวิ่งไปก็เหนื่อยเปล่าเลยนะคะ
นี่ ครับ
<chuckles> ไปที่ชลบุรีหน่อยค่ะ ชาวบ้านเขาได้ยินเสียงร้องโหยหวนของหมา มันร้องแบบนี้มาหลายวันแล้วนะ เดินหาก็ไม่เจอ เสียงหมามันมาจากไหน ปรากฏว่าเสียงที่ได้ยินมันมาจากท่อปูนนะคุณผู้ชมคะ แล้วก็แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพพร้อมกันนะ อู้น่าสงสารมันจังเลย ทางกู้ภัยศีลธรรมสมาคมบ้านบึงหลังจากได้รับแจ้งไปที่บ่อน้ำลึก ลึกประมาณ สาม เมตรค่ะ จุดนี้เป็นที่รกร้างแล้วเดิมเคยเป็นโรงงานรับซื้อเม็ดมะม่วงหิมพานต์อยู่ในอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี นี่นะ อุปกรณ์ก็ต้องไปนะ บันดงบันไดไป คือโห คนก็เข้าไปยากอ่ะ มันเป็นป่ารกทึบอ่ะคุณผู้ชม หมาแมวบางทีมันวิ่งไปเล่นไปหลบไปซ่อนตัว แล้วมันดันตกลงไปเนี่ยค่ะ บ่อลึก สาม เมตร แล้วอยู่อย่างนั้นน่าจะสองวันเห็นจะได้ค่ะ โอ้โห กู้ภัยต้องใช้วิธีการคือเอาบันได หย่อนลงไปแล้วคนก็ตามลงไปเหมือนก็ค่อยๆเกาะบันไดปีนลงไปด้านล่างอย่าพูดถึงกลิ่นเลยเนาะมันก็คงจะโชยมาเรื่อยๆอ่ะแต่นั่นโอ้ยตัวดำปีไปหมดเลยลูกเอ้ยตาปิบๆสภาพคืออิดโรยอะค่ะใช้วิธีการเอาเชือกคล้องแล้วก็พยายามดึงอ่ะให้ความร่วมมือหน่อยลูกอ้าวดึงขึ้นมาเรียบร้อยค่ะเออนั่น เพื่อนหมาพลังหมาก็มาให้กำลังใจอยู่ข้างๆนะคะหางกระดิกเลยนั่นน่ะนะ ทางด้านนายเล็กอายุเจ็ดสิบปีชาวบ้านที่อยู่จุดเกิดเหตุบอกว่าได้ยินเสียงสุนัขร้องมาสองวันสองคืนและก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนเดินรอบๆบ้านก็ไม่เจอ หันไปหันมาหรือว่าแว่วๆมาจากตรงนี้หรือเปล่าน่าจะมาจากในท่อนั่นแหละก็เลยเรียกกู้ภัยมาค่ะแล้วก็เจอจริงๆนะฟังหน่อยนะคะเสียงของชาวบ้านค่ะ
โหยหวน
อ๋อ
ร้องเหมือนเรียกใครๆช่วยแหละ
เหรอเราก็ไม่ทราบว่าเป็น เป็น หมา ไม่ทราบมาก่อนใช่ไหมว่าเป็นเป็นมีบ่อมีอะไร
เคยทราบทราบมาก่อนว่ามันมีบ่อนะนี่ นี่ก็กะว่ามันต้องตกบ่อนั่นแหละเพราะมันร้องอยู่ไม่ย้ายที่อ่ะ
อืม อ๋อครับ
เออผมก็เลย
อืม เป็นเป็นสุนัขจรจัดใช่ไหมฮะ
นะฮะน่าจะเป็นสุนัขจรจัดมันอยู่ทางหลังมันจะมีอยู่ฝูง
อ่า
โอ้โหโชคดีที่ช่วยมันได้นะคะถ้าปล่อยช้ากว่านี้แล้วฝนตกลงมาซ้ำในน้ำในบ่อมันสูงขึ้นมันอาจจะอ่อนแรงหรือไม่ก็ต้องจมน้ำตายไปนะคะโอ้ขอบคุณด้วยช่วยอีกหนึ่งชีวิตให้รอดมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยนะคะแต่ท่อที่ว่านี้เดี๋ยวต้องหาอะไรมาปิดนะน่าจะเอาแผ่นกระเบื้องหรือแผ่นไม้อะไรมาปิดเอาไว้
อืม
ไม่ใช่หมาแมวอย่างเดียวเผื่อคนเดินหรือเผลออะไรไปแถวนั้นนี่ตกเข้าไปได้เลยนะคะแล้วมันลึกมากเลยนะ
ครับจากหมาเนี่ยมาถึงช้างนะครับที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยนะครับเนี่ยชาวบ้านชาวช่องเดือดร้อนเนื่องจากว่ามีช้างป่านี่สี่ตัวบุกเข้ามาในชุมชน
ค่ะ
บางทีเนี่ยจะแวะไปเซเว่นด้วย
โอ้โห
หิวไง
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
ใช่ใช่ใช่ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการวางแผนบอกว่าเขาจะใช้ ยิงยาซึมแต่ละตัวเนี่ยฮะเพื่อจะผลักดันเข้าป่านะเขาก็เลยออกมาประกาศให้ชาวบ้านชาวช่องได้รับทราบบอกว่าให้ระวังกันหน่อยนะครับช่วงนี้เขาจะจัดการยิงยาซึมช้างแต่ละตัวแต่ละตัวเพื่อจะนำกลับนะครับในเขตอุทยานนี่นะครับตัวนี้ก็มาแล้วนะในเวลากลางคืนนะมาหาของกินเนี่ยหน้าร้านหน้ารวงต่างๆที่เขาวางขายนะครับแต่เขาก็แจ้งแล้วล่ะนะครับไม่ให้แม่ค้าพ่อค้าเนี่ยออกไปขายทีนี้ชาวบ้านชาวช่องก็เดือดร้อนขายของไม่ได้ เมื่อวานนี้ดร.ก้องเกียรติเต็มตำนานเนี่ยผู้ชำนาญการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองศรีราชาได้ประสานไปกับนายกเทศบาลตำบลเขาหินซ้อน และก็กำนันผู้ใหญ่บ้านรวมทั้งเป็นการบอกกล่าวแจ้งเตือนให้ชาวบ้านในหลายหมู่นะครับหมู่สี่หมู่สิบหมู่สิบเอ็ดหมู่สิบสองอยู่ที่ตำบลเขาหินซ้อนพนมสารคามบอกว่าเนี่ยขณะนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่จะระดมกำลังไล่ต้อนและก็จับช้างป่าในคืนสู่ธรรมชาติโดยเริ่มจุดแรกที่พบช้างก็คือหมู่บ้านหนองบอน ซึ่งก็ได้แจ้งให้ประชาชนเนี่ยนะครับอยู่ในเขตเนี่ยอยู่ในบ้านก่อนนะในเวลากลางคืนเนี่ยอย่าเพิ่งเข้าไปในไร่สวนเข้าสวนไร่นาที่ว่านี้ให้อยู่ในบ้านก่อนเพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่สามารถยืนยันได้ว่านะครับช้างป่าเนี่ยจะวิ่งไปทิศทางไหนเมื่อถูกยิงยาซึมเข้าไปปกติเวลาช้างถูกยิงยาซึมเนี่ยก็จะวิ่งแตกตื่นอย่างเดียวและก็ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับเมื่อเป็นเช่นนี้ก็เกรงว่านะครับชาวบ้านจะเดือดร้อนได้รับอันตรายก็เลยแจ้งให้อยู่ในบ้านไว้ก่อนดร.ก้องเกียรติยังบอกอีกว่าหลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีช้างป่าเนี่ยบุกเข้าไปในชุมชนไปรื้อค้นตามร้านค้าบ้านเรือนชาวบ้านเกือบจะเข้าไปในเซเว่นด้วยชาวบ้านหลายคนก็พากันหวาดกลัวว่าจะเกิดความไม่ปลอดภัยก็เลยได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่อนุรักษ์ป่าเนี่ยกว่าหนึ่งร้อยนายนะเขาบอกว่าบูรณาการกับหลายหน่วยงานบูรณาการจากหมอด้วยหมอคลินิกเนี่ยมาเอามาทีมหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับทราบว่ามีช้างป่าสี่ตัวนี่นะครับเข้ามาในเขตชุมชนแล้วเขาก็จะบอกว่ามีมาตรการจะยิงยาซึมแต่ละตัวแต่ละตัวแล้วก็จะจัดการทั้งหมดนี่นะฮะทั้งสี่ตัวเนี่ยผลักดันเข้าไปในเขตอุทยานต่อไปแต่กว่าจะทำได้ก็ยังไม่ทราบว่าจะใช้เวลากี่วันนะ
ค่ะ
ในการที่จะยิงยาซึมช้างแต่ละตัวเนี่ยให้มันสงบนิ่งได้ว่าอย่างนั้นอ่ะก็ประกาศแจ้งเตือนนะครับที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราเดี๋ยวฟังเสียงดร.ก้องเกียรตินะครับเต็มตำนานนะครับอธิบายให้ฟังหน่อยแผนการนี้
อืม
ช้างเข้ามาในบริเวณนี้ตัวนี้ที่ตรวจสอบพบเนี่ยมีอยู่สี่เชือกนะครับมีอยู่สี่เชือกซึ่งซึ่งช้างก็รู้ตัวแล้วว่าจะมีเจ้าที่เข้ามาทำการจับเขาเนี่ยเขารู้ตัวแล้วเขาก็กำลังหนีอยู่นะครับตอนนี้ช้างกำลังหนีอยู่ก็ถ้าขืนปล่อยไว้เนี่ยก็จะเกิดอันตรายกับพี่น้องประชาชนนะครับเราเรามีความเห็นว่าจำเป็นต้องจับกลับคืนสู่ป่าธรรมชาติของเขานะครับ ช้างเข้ามาในบริเวณ
นี่นะครับช้างรู้ตัวแล้วดร.ก้องเกียรติเนี่ยบอกแบบนี้นะครับแต่ว่ามีอยู่สี่ตัวนะยังไม่ทราบว่าจะใช้เวลากี่วัน
อืม ค่ะ
นะ
อืม